ครับวันนี้ก็มาให้ดูสละปนโดซุปเปอร์นะครับแขนงนำเข้าจากต่างประเทศนะครับ หลังจากผสมไป 2 อาทิตย์นะครับ ก็เริ่มเห็นผลของเขาชัดเจนนะครับ การติดผลต่างๆนะครับ ที่เห็น ขาวๆลักษณะแบบนี้ก็คือโดนฝนนะครับฝนตก แล้วก็สาดใส่นะครับ แม้จะคลุมไว้ก็โดนแต่ว่า เขายังติดนะครับ ติดดีถือว่าติดใช้ได้เลยนะครับ ลักษณะแบบนี้ก็คือผ่านเลยครับติดนะครับ ก็ยังอีก 4 ดอกนะครับนี่ฮะ1 2แล้วก็ฝั่งนู้นนี่1ดอกครับ3ดอกแล้วก็ ฝั่งนี้อีกดอกนึงนะครับเป็น5ดอกรวมทั้งดอกนี้นะครับ ก็บอกเลยว่าใน รอบนี้ของปีนะครับ ก็คือมีดที่3นะครับ ผมจะเรียกเป็นมีดนะครับ มีดแล้วก็ ไม่ใช่เป็นรอบนะครับ ถ้าเป็นรอบก็คือจะไปซ้ำกับการตัดแต่ละรอบนะครับ ก็ผมจะเรียกเป็นมีดก็หรือว่าเป็นชั้นไปนะครับ ประมาณว่าเป็นชั้นๆไปก็ รอบนี้ก็ มีดนี้ก็มีดที่3นะครับ แล้วก็ยังมีผลอยู่นะขนาดเล็กอยู่ตรงนู้นนะครับ แล้วก็ มีผล ตรงนี้ฮะ ก็ <coughs> สำหรับท่านที่ สนใจกับสละบนโดซุปเปอร์นะครับ บอกเลยว่ายาวๆไปนะครับ ก็เป็นเรียกว่า แนวทางสิ่งที่ดีนะครับ เขามีการติด ผลทีๆนะครับ แล้วก็ ดอกมาไวนะครับ แล้วก็มีผลผลิตเนี่ยอยู่เรื่อยๆอยู่ครับ เรื่อยๆนะครับ แล้วก็แขนงเขาก็มาเรื่อยๆนะครับ ผลนะครับ ให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ฮะ ผลเขาครับก็ถือว่า ดกจัดจ้านจริงๆนะครับ